วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงินฟรี True Money Wallet นะครับตั้งแต่ หนึ่งร้อย บาทจนถึง หนึ่งพัน บาทเลยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีในส่วนของบัญชี PayPal นะครับอยากจะมีรายได้เสริมฟรีเนี่ยลองมาทำช่องทาง True Money Wallet ดูนะครับทำฟรีไม่ต้องลงทุนนะครับเดี๋ยวผมจะสอนทีละขั้นตอนเลยตั้งแต่เริ่มจนจบนะครับว่าต้องทำอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับ วันนี้นะครับอยู่ในส่วนของกลุ่มโดมสองหนึ่งสามนะครับเป็นกลุ่มของพี่โดมนะครับตรงนี้ผมต้องขออนุญาตพี่โดมเจ้าของกลุ่มด้วยนะครับและก็ขออนุญาตสำหรับคนที่โพสต์ลงในกลุ่มนะครับ วันนี้นะครับผมไม่ได้จะมา โอ้อวดอะไรนะครับผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้ดูในส่วนของ การทำงานฟรีโดยที่เราไม่ต้องลงทุนกับเพื่อนๆในกลุ่มนะครับว่าเขาเนี่ยทำได้จริงไหมนะครับเพื่อที่อยากจะให้มันเป็นแรงบันดาลใจหรือกำลังใจกับคนรุ่นใหม่ที่กำลังหารายได้เสริมฟรีหรือสำหรับคนที่ยังทำอยู่นะครับ อ่าเดี๋ยวผมให้ดูแล้วกันนะครับเขาได้แฮชแท็กไว้เลยนะครับชาวนิวล็อกนะครับได้เลือกถอนนะครับผมเก็บแบบจริงจังนะครับประมาณห้าวันเก็บทีละนิดทีละน้อยนะครับผมก็ สำหรับเว็บไซต์นี้นะครับมีชื่อว่า Bucksify นะครับที่เขาได้แฮชแท็กไว้ตรงนี้นะครับผมตรงนี้เนี่ยเขาเก็บมาประมาณห้าวันนะ สามแสนกว่าคะแนนนะครับ เขาจะทำการถอนที่ ประมาณหนึ่ง หนึ่งพัน บาทนะครับผม หนึ่งพัน บาทนะครับ ใช้ สามแสน คะแนนนะครับผม หนึ่งพัน บาทนะครับผม ก็ห้าวันได้ หนึ่งพัน ถือว่าเยอะนะครับผมเยอะนะสำหรับเงินฟรีนะครับเป็นการถอนเงินเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet ด้วยนะครับเริ่มต้นเพียงแค่หนึ่งร้อยบาทนะครับสำหรับการถอนเงินขั้นต่ำนะ เมื่อก่อนเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณสี่สิบนะครับตอนนี้อัปเดตใหม่นะครับเพราะว่ามีผู้ใช้งานเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับก็เป็นเว็บยอดฮิตอันดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับกลุ่มเงินฟรีแอปของพี่โดมนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของวิธีการใช้งานของเว็บไซต์และกันนะครับว่าจะทำอย่างไรนะครับสำหรับเงินฟรีตรงนี้นะครับ ตัวหน้าเว็บนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมในส่วนของเว็บ Bucksify นะครับเป็นเว็บไซต์นะครับไม่ใช่แอปนะครับผมทำงานผ่านตัว Google นะครับสำหรับใครที่มีมือถือ Android iOS หรือว่าคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก พี ซี นะครับสามารถทำได้เลยโดยที่เราไม่ต้องลงทุนนะครับวิธีการสมัครนะครับผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนะครับผมจะเขียนคำว่าวิธีการสมัครนะครับผมสามารถคลิกลิงก์เข้าไปรับชมกันได้เลยนะครับเพราะว่าผมได้ทำคลิปวิดีโอสอนไปแล้วนะครับผมในคลิปนี้นะครับผมจะทำการสอนการใช้งานนะครับและก็การถอนเงินนะครับว่าต้องทำอย่างไรนะครับสำหรับผู้ใช้งานใหม่ นะครับหลังจากที่เราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่าของใครที่ทำผ่านมือถือนะครับ แล้วมันเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ผมแนะนำให้เราใช้ตัว Google Chrome นะครับ เพราะว่ามันสามารถแปลเป็นภาษาไทยได้นะครับ จะทำให้เราเนี่ยใช้งานง่ายยิ่งขึ้นนะครับผมโอเค สังเกตด้านซ้ายมือนะครับ จะมีเมนูต่างๆขึ้นมานะครับ แต่ละแต่ละคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ว่าเฮ้ยเมนูพวกนี้คืออะไรทำหน้าที่อะไรนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูแผงครอบคลุมนะครับ กดเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ แผงครอบคลุมเนี่ยก็จะมีในส่วนของหน้าแรกของเว็บนะครับ เป็นหน้าแรกเลยนะครับ ก็จะมีในส่วนของการยินดีต้อนรับนะครับ ผมเป็นอัปเกรดนะครับ ตรงนี้เป็นเลเวลสำหรับใครที่ใช้งานบ่อยๆนะครับ หรือทำเงินจากเว็บนี้บ่อยเนี่ยมันจะอัปเกรดเลเวลให้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับที่เป็นกรอบสี่เหลี่ยมนะครับ สีส้ม สีเขียว สีม่วงนะครับ สีดำนะครับ ตรงนี้คืออะไรนะครับ ตัวนี้ก็เป็นโบนัสประจำวันนะครับผมอ่าก็สามารถทำแล้วก็รับโบนัสได้ การทำโบนัสเนี่ยจะต้องทำภารกิจก่อนนะครับ ต่อมานะครับผมโบนัสความภักดีตรงนี้ก็เปรียบเสมือนการเช็คอินการใช้งานของเว็บไซต์ทุกวันนะครับ วิธีการเช็คอินเราจะต้องเคลมทุกหนึ่งชั่วโมงก่อนนะครับ ผมถึงจะกดเช็คอินได้นะ quest รายวันนะครับอ่าศูนย์ทับสิบนะครับผมอันนี้ผมไม่ได้ทำ quest เลยนะครับ quest เนี่ยก็จะมีให้ด้านล่างซ้ายมือนะครับ จะมี quest นะครับผมให้เราเข้ามาทำนะครับ ต่อมานะครับผมเมนูที่สองนะครับ ก็คือถอนเงินนะครับ ก็คือการถอนเงินนั่นเองนะครับ คะแนนของเราจะอยู่ที่ด้านบนนะครับ ผมมีคะแนนอยู่ที่ประมาณ หกหมื่นหนึ่งพันเจ็ดสิบเจ็ด อ่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คะแนนนะครับ บี เอ็กซ์ ที ก็คือคะแนนของเรานะครับผม การถอนเงินมี สอง รูปแบบนะครับหนึ่งก็คือถอนแบบสกุลเงินคริปโตนะครับ ก็คือเหรียญ Bitcoin Litecoin Dogecoin อ่า Digibyte Ethereum Tron นะครับ Zcash แล้วก็เหรียญ Dash นะครับ ถอนได้ทั้งหมด แปด เหรียญนั่นเองนะครับ ส่วนใครที่ชอบในเรื่องเรื่องของคริปโตเนี่ยก็สามารถถอนเป็นเหรียญคริปโตได้นะครับ ส่วนใครที่อยากจะรับเป็นเงินสดนะครับในส่วนของ True Money Wallet ก็เลือกเป็นบัตรของขวัญตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เลือกเข้ามา มี True Money Wallet นะครับ Visa Mastercard เอ ไอ เอส Lazada นะครับ อ่า Z อันนี้เป็นเหรียญอะไรเนี่ย ไม่รู้ว่าน่าจะเป็นการเติมเกมหรือเปล่านะ Zgo นะครับ อ่า Tesco Lotus นะครับผม ก็ลองเข้ามาดูได้นะครับ มีตั้งเยอะเลยนะครับ ว่าเราจะเลือกถอนอะไรนะครับ หลักๆก็เป็นในส่วนของ True Money Wallet นะ เลือกไปที่ True Money Wallet นะครับ True Money Wallet นะครับผมขั้นต่ำนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนะครับผมอ่าหนึ่งร้อย บาทนะครับ ผมเห็นหลายคนในกลุ่มเนี่ยเขาถอนวันละ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย เลยนะสำหรับคนที่เขาทำจริงๆนะครับเขาใช้เว็บเนี่ยหาเงิน Wallet เนี่ยได้กันเยอะมากนะครับ ส่วนใครที่แบบเป็นคนที่เริ่มใหม่นะครับ ยังไม่ค่อยเก่งก็ค่อยๆทำค่อยๆเก็บสะสมไปเรื่อยๆก็ได้นะครับ ไม่ต้องอ่าแบบมานั่งกังวลแบบเฮ้ยหนึ่งวันเราจะต้องได้หนึ่งร้อย สองร้อย หนึ่งพัน นะครับผมอันนี้อย่าไปกังวลเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นของฟรีนะก็ก็ค่อยทำไปเรื่อยๆ เก็บไปเรื่อยๆนะครับผม สำหรับวิธีการถอนนะครับ ก็ให้เราดูคะแนนด้านบนนะครับ ว่าเรามีกี่คะแนน แล้วเราก็เลือกขั้นต่ำที่เราต้องการถอนเลยนะครับ ผมจะถอนที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ กดเข้าไปให้มันขึ้นติ๊กถูกแล้วก็เลื่อนลงไปด้านล่างนะครับ เมื่อเราเลื่อนลงมาแล้วนะครับ ผมก็จะมีในส่วนของช่องให้เรากรอกนะครับ ในหัวข้อที่สามนะครับ ผมตรงนี้ อีเมลนะครับ หรือ phone number นะครับนี่ฮะ phone number ก็คือเบอร์ wallet ที่เราจะใช้ในการรับเงินนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้เปิดบัญชี True Money Wallet ก็ไปเปิดให้เรียบร้อยนะ สมัครให้เรียบร้อยนะครับ วิธีการกรอกเบอร์ wallet นะครับหนึ่งเลยนะครับ เขียนคำว่าบวกหกหกขีดนะครับ แล้วก็ใส่เบอร์ wallet ของเราทั้งหมด สิบ ตัวนะครับ เขามีตัวอย่างให้เราดูว่าเราต้องกรอกแบบไหนนะ ดูที่ข้อความตัวหนังสือสีเหลืองใต้ช่องนะครับ จะมีอ่าตรงนี้บอกนะครับ ก็คือ เอ็กซ์ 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 ตรงนี้เห็นไหม บวกหกหกก็คือ อ่า ตัวย่อของประเทศไทยของเรานะครับ ในส่วนของเบอร์มือถือของเรานะ เป็นบวกหกหกนะครับ แล้วก็ขีดนะครับ ใส่ศูนย์นำหน้าด้วยนะครับสำหรับเบอร์ wallet ของเรานะ จากนั้นก็กด confirm withdraw นะครับ ในกรอบสีเขียวด้านล่างซ้ายมือตรงนี้กดเข้าไปนะครับอ่าสร้างการถอนเงินของคุณสำเร็จแล้วจะดำเนินการภายใน ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงทำการนะครับ ก็รอประมาณ หนึ่ง วันถึง สอง วันนะครับผม เมื่อเราอ่ารอครบเวลาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราอยากจะเช็คว่าเงินของเราเนี่ยเข้าหรือเปล่านะครับ การถอนเงินนะครับ เงินจะยังไม่เข้าไปในส่วนของบัญชี True Money Wallet นะครับ เราจะต้องทำการกดเติมเงินเข้าไปนะครับผมในเว็บไซต์นี้นะครับ ตรงนี้มีสถานะบอกนะครับผมการถอนเงินรอดำเนินการนะครับ สี่หมื่นห้าพันสี่ร้อย คะแนนนะครับผม วิธีการดูยอดเงินของเราสำหรับการถอนเงินแล้วนะครับ วิธีการดูประวัติการถอนเงินของเรานะครับผมหรือยอดเงินที่เราถอนไปเมื่อกี้นะครับว่ามันจะจ่ายให้เราตอนไหนนะครับ ก็ให้เรากดคำว่าถอนนะครับผมแล้วก็เลือกไปการถอนเงินที่ผ่านมานะครับ นี่ตรงนี้จะมีประวัติการถอนเงินของเรานะครับผม รอดำเนินการอยู่นะครับ ถ้า มันอนุมัติแล้วนะครับ ถ้ามันอนุมัติแล้วนะครับผมมันก็จะขึ้นเป็นรูปกุญแจแบบนี้นะครับผมนี่เสร็จสมบูรณ์นะครับ ตรงกุญแจตรงนี้จะเป็นสีชมพูนะครับผมให้เราทำการกดแล้วก็เติมเงินเข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ ถ้ามันขึ้นอนุมัติเรียบร้อยแล้วนะครับผมต่อมานะครับเรามาดูที่เมนูที่สามนะครับกระเป๋าเงินของฉันนะครับ ตรงนี้ก็จะแสดงค่าเงินของเราที่เรามีอยู่นะครับ ก็คือคะแนนนะครับ คะแนนที่เรามีอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับ หลังจากที่ถอนไปแล้วนะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของค่าเงินดอลลาร์นะครับ ประมาณนี้เลย หนึ่งจุดสี่ นะครับผมไม่ใช่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ หนึ่งจุดสี่ นะครับ ประวัติของฉันนะครับ ประวัติของฉันก็จะเป็นในส่วนของประวัติ ทั่วไปนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ต่อมาเรามาดูในส่วนของวิธีการใช้งานนะครับ วิธีการทำเงินนะครับ วิธีการทำเงินของเว็บไซต์นี้นะครับ มีทั้งหมด สาม วิธี หนึ่ง นะครับ ก็คือการทำแบบสำรวจหรือว่าตอบแบบสอบถามนะครับผมก็ให้เราเลือกมาที่หัวข้อ Offer Wall นะครับ อันนี้คือวิธีที่ หนึ่ง การทำแบบสอบถามเนี่ยถือว่าเยอะมากนะครับเว็บไซต์นะครับ หลักๆที่ผมเห็นเขาทำนะ มีเว็บนี้นะครับ TimeBucks อ่า Udo Survey นะครับ Survey Time นะครับ หลักๆเลยนะครับ ลองเข้าไปทำสามเว็บนี้ก่อนนะครับ ที่เหลือก็ค่อยๆลองเข้าไปทำดูนะครับ อ่า Udo นะครับ ตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับผม คะแนนถือว่าเยอะนะครับ นี่เลือกเข้าไปทำได้เลยนะ คุณสมบัติก็ลองเข้าไปตอบดูนะครับ บางครั้งอาจจะปลิวนะ ต่อมานะครับผมเป็นช่องทางที่สองนะครับ การหาคะแนนนะครับผม ของขวัญรายชั่วโมงนะครับ ตัวนี้จะเป็นการเคลมเหรียญนะครับ เคลมคะแนนนะ ทุกหนึ่งชั่วโมงนะครับ ตัวนี้คะแนนจะไม่ได้เยอะนะครับผมก็จะได้น้อยหน่อยนะครับ แต่ก็สามารถเคลมได้ทุกหนึ่งชั่วโมง อ่า กดเรียกร้องตอนนี้นะครับ เมื่อเรากดตรงนี้เสร็จนะครับสำหรับคนที่เข้าใช้งานวันครั้งแรกต่อวันนะครับ ก็มาที่แผงควบคุมนะครับ แล้วก็กดนี้ฮะโบนัสความภักดีนะครับ เป็นการเช็คอินนะครับ ได้รับคะแนนเพิ่มนะครับ ต่อไปนะครับสำหรับช่องทางที่สามนะครับสำหรับการหาคะแนนนะครับ ก็คือนี่ครับ referral นะครับ pay and earn นะฮะเนี่ยฮะตรงนี้ฮะผมแปลภาษาให้นะครับ มันไม่ขึ้นนะ อ้างอิงนะครับ อ้างอิงและรับนะครับ ผมก็คือการแนะนำเพื่อนนะครับ การแนะนำเพื่อนเนี่ยจะมีลิงก์ตรงนี้เนี่ยฮะเราคัดลอกลิงก์เนี่ยไปแนะนำเพื่อนต่อได้ การแนะนำเพื่อนก็คือเราจะได้รับ สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเพื่อนของเราสมัครแล้วก็ใช้งานเว็บไซต์นะครับ โดยการทำแบบสอบถามหรือว่าเคลมรายชั่วโมงต่างๆเลยนะครับ เราจะได้รับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ถ้าเพื่อนสมัครแล้วเพื่อนไม่ทำอะไรเลย ก็คือเราจะไม่ได้รับคะแนนนะครับ ประมาณนี้ ส่วน quest นะครับ quest ตรงนี้ก็มีให้เราทำนะครับ เป็น quest รายวันนะครับผม หรือว่า quest ตลอดชีพนะครับ quest รายวันก็คือการทำแบบสอบถามนะครับ ครบ สิบ ครั้ง ยี่สิบ ครั้งอ่ะรับคะแนนจากเพื่อนนะครับ ครบ สองพันห้าร้อย คะแนนนะครับ รับคะแนนจากเพื่อนครบ ห้าพัน คะแนนนะครับ เราก็จะได้รับรางวัลตรงนี้ในตัวหนังสือสีเขียวนะครับ นี่ก็คือรางวัล รางวัลเป็นคะแนนนะ ไม่ใช่เงินบาทไทยนะครับ เป็นคะแนนนะ เป็นคะแนนนะครับ ทุกคน ประมาณนี้นะครับสำหรับเว็บไซต์นี้นะครับ ก็ใครที่ติดปัญหาในเรื่องของเว็บไซต์นี้นะครับ อยากจะสอบถามตรงไหนหรือว่าสงสัยอะไรนะครับ ก็ inbox แฟนเพจเข้ามาได้ ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับสำหรับเงินที่ผมถอนไปเมื่อกี้นะครับ ถ้ามันอนุมัติแล้วเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปการรับเงินให้ดูนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับผม เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ